นางสาวภัทรนิชาบุญประกอบค่ะ วันนี้มาในหัวข้อ กระเป๋าที่ครูแบกค่ะ
เรียนท่านคณะกรรมการ ท่านอาจารย์ และสวัสดีแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวพัฒนิชาบุญประกอบ นิสิตปริญญาโท สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวร ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ สำหรับหัวข้อที่จะขึ้นพูดในวันนี้ ก็คือ กระเป๋าที่ครูแบก ทุกท่านคะ ทุกท่านคิดว่าในกระเป๋าที่ทุกท่านแบกเอาไว้ ทุกท่านใส่อะไรมันลงไปบ้างคะสำหรับดิฉัน สิ่งแรกที่ดิฉันแบกมา ก็คือความหวังค่ะ ความหวัง ที่คอยเตือน ให้เรารู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่เรารู้สึกเหนื่อยล้า ความหวังของคนในครอบครัวที่คอยส่งเสริม ที่คอยแอบส่งกำลังใจให้กับเรา ความหวังที่ใครก็ไม่รู้ ฝากฝังเอาไว้กับเรา และสิ่งที่ดิฉันแบกไว้ ความหวังเดียวที่ดิฉันแบกอยู่ และดิฉันทำมันสำเร็จแล้ว ก็คือความหวังว่าวันหนึ่งจะต้องเป็นครูที่ดีให้ได้ ซึ่งแน่นอนค่ะ มันมาพร้อมกับความฝัน ความฝันที่เราวาดเอาไว้อย่างสวยหรู และมีความพยายามแฝงอยู่ในนั้น ความฝันเพียงหนึ่งเดียวที่ครอบครัวเราวาดหวังเอาไว้ทำให้เราต้องแบกเอาความฝันนั้น เป็นแรงกดดัน เป็นแรงผลักดัน ซึ่งแน่นอนค่ะ ว่าความกดดัน มีอยู่มากมายและเต็มเปี่ยมอยู่ในหัวใจของเรา ความกดดันที่มาที่พุ่งเข้าหาเราแบบไม่หยุดยั้ง ความกดดันที่เราต้องแบกเอาไว้ เพื่อให้ตัวเราเองผ่านไปยังจุดหมายที่เราฝันไว้ ทั้งหมดนี้คือแรงกระตุ้นให้เราต้องเดินต่อ โดยไม่ลดละความพยายาม และที่สำคัญคือ ความกดดัน เป็นความกดดันที่แบกทั้งความหวังและความฝันของเรามาโดยตลอด แต่ทั้งหมดทั้งมวล ทั้งความหวัง ความฝัน และความกดดัน ที่เราแบกมันมาจนถึงจุดนี้ มันได้ผ่อนคลายลง มาจากกำลังใจของเราค่ะ กำลังใจที่เราได้จากคนในครอบครัวของเรา กำลังใจที่เราได้จากปลายสายในยามที่เราบรรจุอยู่ไกลบ้าน กำลังใจจากคนที่เรารัก แมวตัวอ้วนๆที่มันไม่ยอมให้เราอุ้ม จน อาจจะดูน่ารำคาญและหงุดหงิดใจ กำลังใจจากลูกศิษย์ ที่เรียกเราว่าครู กำลังใจ ที่เราได้เห็นลูกศิษย์ของเราประสบความสำเร็จ เราจะเห็นว่ากว่าเราจะทำตามความฝันของเรา มาจนถึงวันนี้ได้ เราผ่านอุปสรรคมามากมายเราผ่านคำดูถูกติฉินนินทามามากมาย แต่ วันนี้เราผ่านมันมาได้แล้วค่ะ และดิฉันเชื่อว่า ในตอนเด็กๆเราอาจจะคิดว่ากระเป๋าที่เราแบกหนักมากที่สุดคือกระเป๋าในวันที่เราไม่ได้จัดตารางเรียนมา แต่พอวันหนึ่งที่เราโตขึ้น และเราได้ทำอาชีพครู อาชีพครูทำให้ดิฉันรู้และเข้าใจว่า กระเป๋าที่หนักที่สุด ของครู คือกระเป๋าที่แบกความหวังความฝันความกดดัน และกำลังใจ ที่ได้มาทั้งหมดในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ